เรียวซีไม่ใช่วิตามินซีอะไรก็ได้ วิตามินซีตัวจริงต้องเรียวซี เวจจี้ไฟเบอร์จากผัก สามสิบ ชนิด ดื่มง่ายไม่เหม็นเขียว อัลฟาคลอโรฟิลพลัสสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งช้อนเท่ากับผัก สิบ กิโลกรัม
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับพี่
สวัสดีค่ะ จ๋าค่ะ
พี่จ๋านะครับกลับมากับของบูธอะไรครับเนี่ย
อ่าเป็นทีม Forpus ค่ะมากันสองบ้าน
อ๋อมาสองบ้านคือ
ใช่ค่ะ
คำว่าสองบ้านคือยังไงครับสองบ้าน
เราเป็นคนที่เลี้ยง Forpus แล้วเราก็มาร่วมกันออกบูธค่ะ
ครับ อ๋อ
ก็คือเป็นตัวจริงที่เลี้ยงจริงและขายเอง
แล้วก็มาแชร์กันแล้วก็มาออกบูธคู่กันเลยเจ้าเจ้าตัวข้างหลังนี้ไม่ใช่
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
Forpus ใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นตัวเรียกแขกค่ะ ธรรมดาเนี่ยร้านพี่จะอยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตแล้วอันเนี้ยคือเขาเป็นตัวมัสคอตของเวสเกต
อ๋อก็คือเป็นใครที่คือมีแฟนคลับมี เอ ฟ ซีแล้วคนนี้
ใช่เขามีแฟนคลับ
แล้ววันนี้มี เอฟ ซี ตามมาที่นี่บ้างไหม
มาสามคนแล้วค่ะ
เอามาสามคนแล้วเหรอครับ
แต่ว่าร้านที่เวสเกตเรายุบไปแล้วไงคะ
อ๋อโอเค
ตอนนี้เน้นออกอีเวนต์อย่างเดียว
เอฟ ซี เริ่มคิดถึงแล้ว
ถูกค่ะ เอฟ ซี มาหาแฮปปี้
แฮปปี้เหรอลูกแฮปปี้
จุ๊บ แฮปปี้ไปลูกไปจุ๊บคนนู้น
แฮปปี้มาแฮปปี้มาแฮปปี้อย่าสวบนะแฮปปี้
ถูกไม่ไม่ทางด้านนี้ค่ะ โอเค
โอ้ยแฮปปี้
เนี่ยค่ะ
แฮปปี้เป็นน้องพันธุ์อะไรครับคนนี้
เซเนกันค่ะ
เป็น Senegal Parrot นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ก็คือเป็นเป็นนก Forpus ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เราจะเน้นที่ Forpus เป็นหลัก แต่เราก็จะมีพวก monk parakeet ด้วยค่ะ
ก็คือเป็นพวกกลุ่มนกแก้วขนาดเล็กที่ขายอยู่ใช่ไหมครับ
อ่า ถูกค่ะนกแก้วขนาดเล็กถึงขนาดกลางนิด
แล้วเห็นมีตู้ตู้แบบนี้นี่คือทำไมต้องเป็น
ๆอ่าโอเค อันนี้นะคะเป็นตู้อะคริลิกที่เราควบคุมอุณหภูมิ
เป็นตู้ลักษณะแบบนี้
เราปรับทั้งอุณหภูมิให้มันมีอากาศเนี่ย นกอยู่อุ่นสบาย
อ๋อหมายถึงว่าอันนี้ใช้เฉพาะออกงานป่ะครับหรือว่าใช้เลี้ยงไปเลยเพราะว่าในนี้มันค่อนข้างเย็นเนาะ
อ่าใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ เลี้ยงเลยก็ได้หรือออกงานก็ได้ถ้าเลี้ยงเลยเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน
อ๋อใช้เลี้ยงเลยก็ได้
เวลาเราเปิดแอร์เราเปิดให้ตู้กบทำงานอุณหภูมิมันก็
อ๋อ
control ที่นกอยู่สบาย
ก็คือมีทำ
ใช่ค่ะ
ขายด้วยเลย
ทำขายด้วยค่ะก็คือเป็นคนที่เลี้ยง
อ๋อทำขายด้วยเลย
Forpus นี่แหละค่ะ เป็นคนผลิตตู้ขาย
สมมุติว่าถ้าไซส์เนี้ยไซส์กระทัดรัดเลยห้าพันเนี่ยสามารถเลี้ยงน้อง Forpus ได้กี่ตัว
สองตัวพอค่ะ
สองตัวใช่ไหมครับ
ค่ะจริงๆไซส์นี้ก็สองตัวก็พอไม่ต้องเลี้ยงเยอะแล้วค่ะเพราะเขาเป็นนกที่เล่นของเล่นเก่ง
อืม ครับ
เขาใช้ accessory เฟอร์นิเจอร์เก่ง
อ๋อก็คือต้องใช้ space ใช้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาเป็นนกขี้เล่น
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หลายๆอย่าง เซตกันเป็นเหมือนของแต่งบ้านนะครับแล้วเหมือนแบบมีสัตว์เลี้ยงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ค่ะเราทำเหมือนมันเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน แล้วก็ดูให้มันมีความสุขในการที่เราเลี้ยงเขา
สวยงามด้วยแล้วก็
ใช่ค่ะ
เขาปลอดภัยด้วย
ถูกค่ะ
เดี๋ยวนี้ดีมากเลยไงขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
มาร่วมกันเป็นครอบครัวคนรักสุนัขกับพวกเรา Off the Life
ไปถ่ายละครก่อนนายหอย เสร็จเร็วเว้ยห้าฉากรวดเดียวจบเลยสบายแล้ว ตีกอล์ฟมา ไม่เอาอ่ะ หอย
หืม
กินผักอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย
นี่คุณไม่รู้เหรอเขาบอกนะในหนึ่งวันเนี่ยเราต้องมีไฟเบอร์หนึ่งหมื่นมิลลิกรัม
แต่เสียเวลาทั้งวันอย่างเงี้ยนะ
เออ
ก็กินนี่เลยวินฟาร์มเวจจี้ซองเดียวก็ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมแล้วเหมือนกันเอาไป
จริงเหรอ
เออไปนอนก่อนนะแต่ไม่ได้นอนที่นี่
วินฟาร์มเวจจี้ครับ ไอ้เล่